สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน
รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า จะทำอย่างไรถ้าพวกเรานะครับกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ ที่โดนบีบให้ลาออก เราทำอย่างไรได้บ้างนะครับ อย่างช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็จะมีเรื่องราวที่ น่าตกใจ ในแวดวงคนทำงานหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะมีกรณี เพื่อนร่วมงานในโลกของการทำงานของเราท่านหนึ่งนะครับ ที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เนื่องจากเหตุของความเครียด ความกดดัน จากการทำงาน รวมไปถึง หัวหน้างานที่อาจจะ พยายามนะครับ บีบให้เขาต้องลาออกจากงานหลายครั้งนะครับ นะฮะถึงแม้ว่า จากเรื่องราวนะครับ เจ้าตัวอาจจะไม่ได้อยากลาออกก็ตามนะครับ คือเวลาเราคุยถึงเรื่องนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้มีแค่ เคสเดียวนะฮะหรือ 2-3 เคสนะครับผมว่าในทุกองค์กรเนี่ย ถ้าเราไปดูกันในรายละเอียดจริงๆ เราจะเจอเยอะมากนะครับว่า มันมีประเด็นการ ถูกกดขี่ข่มเหงหรือว่าหัวหน้าเนี่ย พยายามใช้ความรุนแรงด้วยการพูด หรือการกระทำนะครับ บีบให้พนักงานลาออกนะครับ คือบางที่อาจจะรุนแรงถึงขนาดที่ว่า บังคับ ให้ พนักงานลาออก บีบเลยไม่พอบังคับเลยให้เขียนใบลาออก ทั้งที่ ลูกจ้างเองก็อาจจะไม่ได้อยากลาออกก็ตามนะครับ ซึ่งวิธีการดังกล่าวเนี่ยมันมีผลที่ตามมา ทั้งสิ้นนะครับ ทั้งตัวลูกจ้างเองหรือตัวพนักงานและรวมไปถึงตัวหัวหน้าหรือตัวบริษัท นั้นๆเอง ได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่านะครับ คือ มันก็มีความเป็นไปได้นะที่ว่า ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างอาจจะมีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้เนาะแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเกิดว่า ใครก็ตามนะที่ยังไม่ได้งานน่ะก็คงไม่มีใครอยากจะลาออกหรอกนะครับ หรืออยากจะถูกเลิกจ้างหรอก เพราะว่าถ้าเขายังไม่ได้งานใหม่เนี่ย การที่เขาถูกบีบให้ออกหรือถูกเลิกจ้าง ซึ่งอาจจะไม่ได้รับค่าชดเชยเนี่ย มันก็หมายถึงว่า มันก็ไปกระทบนะกับรายได้ของเขาที่หายไปนะครับ แล้วก็ออกไปแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่จะได้งานนะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจต่างๆ มันก็ไม่แน่นอน อย่างล่าสุดเราก็เห็น หลายๆบริษัทนะครับที่เป็น SME ขนาดกลางหรือเป็น SME ขนาดใหญ่ ที่ อยู่ดีๆก็ปิดตัวลงไปหรือว่าทยอยปลด แล้วก็ลดพนักงานนั่นเองนะฮะ และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่า มันก็มีความน่ากังวล นะครับถ้าเกิดว่า ใครก็ตาม ที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมเนี่ย ก็อาจจะมีผลต่อประวัติการทำงานก็ได้เพราะว่า ในหลายๆธุรกิจเนี่ย วงการของธุรกิจนั้นๆนะบางครั้งมันก็แคบ ถ้าเกิดว่า ใครที่มีมลทินแบบเนี้ย เรื่องราวมันก็จะถึงกันหมดมันก็อาจจะทำให้ การหางานก็ยากขึ้นได้เช่นกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะพอเราได้เห็นข่าวคราวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เวลาเราเจอหัวหน้าที่ไม่ดีเนี่ยหรือถูกกดดัน จากหัวหน้านะครับไม่ว่าจะผ่านในเรื่องของการ ให้เราทำงานมากจนเกินไป หรือว่ามีพฤติกรรมสร้างความเครียดให้เราโดยไม่จำเป็น หรือหนักไปกว่านั้นก็คือพูดจาถากถางทับถมดูถูกหรือบีบให้ลาออกเงี้ย มันเก็บไว้ที่ตัวเองอ่ะมันก็ไม่ไหวนะจริงๆแล้ว มันมีช่องทางมันมีประเด็น หลายด้านนะครับที่ถ้าเราเนี่ยกำลังตกเป็นเหยื่อเนี่ย ไม่ต้องรอจนเครียดสะสมจนเราหาทางออกไม่ได้นะฮะผมคิดว่ามันมีช่องทางเยอะนะครับเพราะว่า เราเองที่เราคิดว่าไม่มีทางออกอาจจะเป็นไปได้ก็คือ เราคิดว่าหรือเราคิดไปเองนะครับว่า ไม่มีใครช่วยเราได้หรือเปล่า นะครับ หรือในอีกแง่หนึ่งก็คือ เราอาจจะไม่รู้สึกเชื่อใจ หน่วยงานที่เป็นกลางในองค์กรก็เป็นไปได้นะครับผมคงไม่สามารถสรุปได้นะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ผมมองว่า ด้วยกระบวนการด้วยขั้นตอนเนี่ย ถ้าเราถูก บีบ กดดันข่มเหงจากหัวหน้าเนี่ยมันมี ทางออกอยู่แล้วหนึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับแต่ก่อนจะเรื่องของกฎหมายเนี่ย มันควรจะต้องคุยกับ หัวหน้าของหัวหน้าก่อนไหมฝ่ายบุคคลก่อนไหมนะครับในเรื่องราวดังต่อไปนี้นะฮะว่าเราเจออะไรเรากำลังประสบปัญหากับอะไรนะครับดูซิว่า เขามีแนวทางมีข้อเสนอมีอะไรที่พอที่จะแนะนำหรือช่วยเหลือเราได้หรือเปล่าก่อนที่จะเดินหน้าไปใน เรื่องของกฎหมายนั่นเองนะครับหรือว่าจะใช้เรื่องของ legal action นะครับ ดังนั้นเรามาดูนะ step by step เลย ถ้าสมมุติว่า คุย กันในที่ทำงานแล้วเนี่ย แม่มันไม่ work เว้ยมันไม่ work ก็ลองดูในแง่ของ ทางตัวบทกฎหมายก็ได้นะครับสำหรับกรณีที่ใครก็ตามที่ถูกบีบให้ลาออกแต่เดี๋ยวขอวงเล็บเปิดนะ มีวงเล็บด้วยนะ เราต้องไม่ได้มีปัญหาด้วยนะ ความหมายคือเราต้องไม่มีความผิดหรือไม่ประพฤติผิดหรือไม่มีกรณีความผิดนะ คือการถูกบีบให้ลาออกจะไปโทษนายจ้างฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะครับ หลายครั้งตัวลูกจ้างเองก็โอ้โห สุดจะทนเหมือนกันนะฮะ นิสัยก็ดีพฤติกรรมก็ดี อะไรที่มันไม่ได้เรื่องก็ดีมันมีอยู่ด้วย นะฮะ อันนั้นน่ะ ก็ต้องละไว้นะว่าเอ้ยคุณจะไป ร้องเรียนทางกฎหมายอ่ะถ้าตัวคุณไม่สะอาด ตัวคุณไม่คลีนเนี้ย โอกาส ที่จะได้รับความเป็นธรรมจากกฎหมายเนี่ย มันก็น้อยลงไปด้วย แต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้รับการเป็นธรรมนะครับ อาจจะได้บ้างในบางแง่มุม แต่น้ำหนักมันจะน้อย ดังนั้นกรณีที่เราถูกบีบให้ลาออกแล้ว มัน ชัดเจนว่าเขาจ้องจะเล่นหรือว่า จ้อง ก็จะไม่ได้ค่าชดเชย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ สมัครใจจะออก แต่ มีการเลิกจ้างเรานะครับ มีการเลิกจ้างเรา ซึ่งเราไม่ได้มีความผิดอะไร ตรงนี้มันก็จะเข้าข่าย เลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับ เราก็ ไม่มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยเช่นกันนะครับ คือในบ้านเราเนี่ยกฎหมายแรงงานเนี่ยจริงๆแล้วต้องยอมรับว่า ค่อนข้าง ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ประโยชน์กับทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะครับ แต่ดูแล้วจะเอียงไปทางลูกจ้างซะเยอะนะครับ งั้นการที่เราโดนบีบให้ออกจากงานเนี่ย ก็ ถ้าเป็นการสร้างความกดดันหรือหวาดกลัวให้ลูกจ้างเขียนใบลาออก ทั้งๆที่ลูกจ้างไม่ได้มีเจตนาอย่างเงี้ย ในตัวบทกฎหมายเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงนะว่าลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ลูกจ้างหรือพนักงานที่โดนแบบนี้สามารถ เรียกร้องค่าชดเชยได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดโดยสรุปให้เป็นไอเดียเนี่ย ผมต้องการจะสื่อว่า ถ้าเราไม่ผิด แต่ถูกยัดเยียดให้เป็นคนผิด หรือว่าถ้าเราไม่ผิด ถูกกลั่นแกล้งนะครับ ให้เราเจ็บช้ำน้ำใจอย่างเงี้ย กดดันสารพัดเนี่ย สองช่องทางก่อน 1 ในองค์กร เรียกร้องนะครับ ขอความเป็นธรรม ขอความช่วยเหลือ แล้วก็อันที่2ก็คือ ถ้า มันไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็ต้องว่ากันตามตัวบทกฎหมายนะครับ ซึ่งมันก็มี แล้วก็มีเพิ่มเติมนะ มันก็มีเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับ ดูถูกซึ่งหน้าอะไรพวกนี้มันก็จะมีกฎหมาย ตรงนั้นเป็นกฎหมายอาญานะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าหัวหน้าพูดจากับเราไม่ดีดูถูกเหยียดหยามนะฮะทำให้เราอับอายต่อหน้าธารกำนัลอย่างเงี้ย เราก็มีสิทธิ์ ฟ้องร้องได้เช่นกันนะครับ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในมือเรานั่นแหละ ประเด็นสำคัญคือเราไม่กล้าเลือกออปชันนี้หรือเปล่า แล้วก็ยอมเป็นเหยื่อเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่า ถึงจุดหนึ่งเราก็ต้อง รู้จักทวงสิทธิ์ใช้สิทธิ์รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะครับ เรามาดูนะครับว่า scenario นะฮะหรือสถานการณ์แบบไหน นะครับที่เรียกว่าเข้าข่าย ว่าเรากำลังถูกบีบให้ออกจากงานนะครับ สำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ชัวร์ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเรากำลังถูกบีบออกจากงานหรือไม่นะฮะ ลองมาดูนะฮะ สถานการณ์ดังต่อไปนี้นะครับว่าเรา สุ่มเสี่ยงอยู่ในสถานการณ์นี้หรือเปล่านะครับ เช่นสถานการณ์ที่1นะฮะ หัวหน้าเนี่ย มอบหมายงานที่มัน ยากเกินความสามารถเราอะ พูดง่ายๆคือ ให้ทำงานที่ โอกาสประสบความสำเร็จเป็นศูนย์น่ะ คือให้ทำเนี่ยเพื่อฆ่าเราไปดีกว่าพูดง่ายๆคือ ทำยังไงก็ทำไม่ได้อะ ให้งานที่ เราทำยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เนี่ย คือถ้าเกิดเราอะ ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ถูกมอบหมายงานอย่างนี้เป็นประจำเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร ทำงานยากทำไม่ได้ไม่มีผลงาน มันก็อยู่ยากใช่ไหมเขาก็จะเอาเป็นเหตุว่าเราหย่อนสมรรถภาพไม่มีความสามารถ ได้เช่นกัน นะ ในขณะเดียวกันตัวเราเองก็อาจจะรู้สึกไร้ค่านะครับไร้ความสามารถอับอายนะไม่อยากไปทำงานเพราะว่า งานที่เขามอบหมายมาให้ก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็หัวหน้าอาจจะชี้ช่องให้คนอื่นมองว่าเราเนี่ยเป็นจุดอ่อนของหน่วยงานและองค์กรได้เช่นกันนะครับ Scenario ที่2หรือสถานการณ์ที่2นะครับก็คือ สั่งย้ายก็เข้าใจได้ เราเนี่ยเวลาไปทำงานกับบริษัทไหนเนี่ยบริษัทสามารถโยกย้ายเราไปทำงานที่ไหนก็ได้ นะครับ ที่ไหนก็ได้อะไรก็ได้นะครับแต่ต้องไม่ไปลดเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า กรณีแบบเนี้ย การสั่งย้ายไปทำงาน ในสายงานอื่นๆซึ่ง บางทีบริษัทก็ กลั่นแกล้งเหมือนกันนะครับ ส่งเราเนี่ยไปอยู่ในหน่วยงานที่ อาจจะไม่ได้เป็นหน่วยงานที่เรามีความรู้ความสามารถเลยก็ได้นะครับ คือ เดิมอยู่ที่เดิมยังพอทำงานได้ยังพอรับมือกับหัวหน้า toxic ได้แต่หัวหน้ากลั่นแกล้งเรานะครับ ส่งเราไป ก็คือบีบให้ออกให้ไปทำงานที่มัน มันไม่ถนัดเลย หรือว่าเป็นปริมาณงานที่มันเยอะๆ หรือเป็นหน่วยงานที่มันทำให้คุณภาพชีวิตเราแย่ลงอย่างเงี้ย นี่แหละ มันก็เหมือนเป็นการบีบไกลๆนั่นเอง และในท้ายที่สุดหลายคนก็ ทนไม่ได้นะ ก็ลาออกไป อันนี้ก็เข้าเกมก็เลยนะฮะ scenario ที่3นะฮะ ไม่เลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ไม่ขึ้นเงินเดือนนะครับ อันนี้ดูไม่ยากเลยสำหรับคนที่อยู่กับองค์กรมาหลายปี มากๆ เงินเดือนก็เท่าเดิม นะครับ ตำแหน่งก็ ไม่ได้เติบโตเลยนะฮะ คืออันนี้ก็ตีความตรงไปตรงมาได้เลยว่าเขาไม่ได้อยากจะสนับสนุนเรานั่นเองนะครับ เขาอาจจะไม่ได้มองว่า เรามี ความสามารถหรือมีคุณค่านะครับ การที่พนักงานที่อยู่กับองค์กรมานาน เงินเดือนไม่ขึ้น นะครับ ตำแหน่งเดิมๆ เพื่อนร่วมงาน น้องร่วมงาน ทยอยแซงกันไปหมด เราคิดว่าคนเหล่านี้จะรู้สึกยังไง แน่นอนฮะ หมดใจ ถอดใจ ไร้ค่า ก็จะกลายเป็นคนทำงานเช้าชาม เย็นชามนะครับ เพราะ พิสูจน์ทราบหรือรู้สึกว่า ทำต่อไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น นั่นเองนะครับ ก็อยู่กันเป็น ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไป นะฮะ แต่มันไม่ได้อยู่กันแบบสบายนะ มันก็อยู่แบบไร้ศักดิ์ศรีนะครับ ในท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าทนไม่ไหวก็ต้องลาออกอีก นั่นเองก็เข้าเกมเขาอีกนะฮะ สถานการณ์ที่4นะฮะ ก็คือจะเจอบ่อยไหม แบบนี้ก็เจอบ่อยนะ ก็คือว่า ก็ยังอยู่ได้ แต่ จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ หรือไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือ หรือสนับสนุนจากหัวหน้า หรือใครใดๆก็ตาม ในหน่วยงานของพวกเขานะครับ ก็คือ จะถูก isolate นะ ให้อยู่โดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ถูกสกรีนกัดกั้น ทุก เรื่องราวเลย เข้าประชุมสำคัญก็ไม่ให้เข้า เรื่องราวต่างๆที่สำคัญในองค์กรก็ไม่ให้รู้นะครับ งานสำคัญขององค์กรก็จะไม่พยายามเชิญให้ไปร่วมงานด้วยนะครับ แล้วก็ อยู่ยาก คนแบบนี้นะฮะ อยู่ยาก เหมือนมาทำงานก็ไม่มีเพื่อน มาทำงานก็ตัวคนเดียวนะครับ งานที่ทำก็ มักจะเป็นงานที่ ไม่สำคัญอะไรเลย นะครับ เนี่ยก็จะรู้สึกแย่ไร้คุณค่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทนไม่ไหวก็ต้องไปเองอยู่ดีนะครับ นะฮะ Scenario ที่5นะครับ ก็คือการให้งานทำที่มันง่ายเกินไป งานแบกระดิน งานที่ไม่มีค่า งานที่ไม่ได้ ทำแล้วเนี่ย ไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้เติบโตก้าวหน้านะครับ บางแห่งนะ หัวหน้าบางประเภทก็ทำแบบนี้นะครับ ก็คือ ให้ทำงานง่ายๆนะครับ ดูเหมือนเป็นการให้โอกาสลูกน้องแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ คือทำงานง่ายๆ ปริมาณงานเยอะๆ งานที่ไม่ท้าทายความสามารถ งานที่แลดูไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อองค์กรเท่าไหร่นะครับ คืออยู่ไปก็ไม่เก่งขึ้นน่ะ แบบนี้ก็ อาจจะไม่ได้โดนถือว่าโดนบีบให้ออกอย่างรุนแรงนะแต่ว่ามันเป็นการบอนไซพนักงานคนนั้นเนี่ยทีละน้อยทีละน้อยนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยู่ใน5 scenario นี้นะครับผมคิดว่า สิ่งที่เราต้องดำเนินการนะก็คือพูดคุยกับหัวหน้านะเพราะหัวหน้าโดยตรงเนี่ยเอาให้จบเอาให้ชัดเลยเกลียดก็จะได้รู้เลยว่าเขาเกลียดเราชอบก็จะได้รู้เลยว่าเขาชอบเราหรือไม่ชอบเรานะฮะอย่างชอบนี่คงไม่อยู่แล้วแหละเพราะถ้าชอบคงไม่ทำแบบนี้นะครับตรงไปตรงมาเลยนะฮะดีที่สุดแล้วก็ รู้จักสิทธิของตัวเองนะ คุยกับ HR ด้วยนะครับว่ามันมีช่องทางอื่นๆที่จะช่วยเราได้ไหมนะฮะและอย่าลืมนะการถูกกลั่นแกล้ง ถูก ดูหมิ่นเหยียดหยามหรือถูกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเชิงลบ จากหัวหน้าที่เป็น toxic เนี่ย มันต้องมีหลักฐานมีเอกสารเกี่ยวข้อง เก็บเอาไว้ด้วยนะครับเพราะอะไร วันที่เราต้องใช้ก็คือวันที่เราตัดสินใจ จะต้องใช้กฎหมายแรงงานมาช่วยนั่นเองเพราะถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีเอกสารอะไรต่างๆที่มันชี้ชัดได้ว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีน้ำหนัก ในเรื่องของคดีความนั่นเองสำหรับพวกเรานะครับพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน